เอาไงดีนะ
เอาละครับ เจ็บไหม
เจ็บไปแล้วแหละ
<laughs>
แต่ก็เอา
หรือหรือฝั่งนู้นลื้อแล้วนะอ่ะเราดูตู้นู้นก่อนดีกว่าอะไรคิดนานละ
หรือ
พี่มันเขินกล้องนะ
<laughs> เอาละครับ อาจารย์ใจเย็นๆเพิ่งหยอดอาจารย์คิดก่อนอาจารย์ดูฝั่งนู้นก่อนมาพามาดูฝั่งนู้นก่อน
อะไร ทำไม
ฝั่งนู้นก็เล่นทีมรางก่อนนะอาจารย์ยังไม่ได้เล่นนะ อ่า
ผมมาส่งอาหารครับ
เอ๊ะนี่ไงจืด
ไง ดูมันลือ
อุ้ย อือหือ
อืม
ต้องเล่นฝั่งนี้ว่ะอาจารย์น่ะมุมนี้แหละ แต่มันไม่เกี่ยวแล้วว่ะ
เฮ้ย เกือบได้ตรงนู้น
อืม
อืม
คงต้องเกี่ยวด้านข้างอ่ะอาจารย์
ขาหนึ่งมันติดกล่องไง
อุ้ย
อุ้ย
ต้องขาล่างอย่างเดียวพี่ชายขาล่างล่างขึ้นบนพี่
นี่นี่นี่เออนี่นี่อันนี้เจ้าถิ่นเขาจะบอกเราได้นะ
ไม่ผมผ่านมาสองสามครั้งเอง
ขาล่างใช่ไหมอย่างเดียวเลยใช่ไหมถ้ามุมนี้แล้วนะ
ใช่ใช่ต้องดันขึ้นข้างบน ไม่ไปแล้ว
โอ้โห
ไม่ไป
ไม่ไปแล้วอ่ะ
อื
ขาก็ตีไม่ได้แล้วตอนนี้
ม ขาตีไม่ได้ถ้าตีได้นี่ยังคิดออกอยู่
ใช่ นี่ที่มันตีไม่ได้ไงแล้วมันจะไปยังไงวะ
ถ้าตีได้คิดออกเลยนะ
เจ็บ
เจ็บไม่จำ
เจ็บไม่เคยจำอยู่แล้วคุณน่ะ
โอ้ย
ไปไม่ได้ละซ้ายขวาไปไม่ได้ขาตีไม่ได้
อืม
เสียชื่อนะพี่ช้า
อืม มีคนเยอะอื
ตู้ล่างเสียชื่อนะพี่ช้า
ม
เออ
อืมแนวนี้ยังไม่เคยเล่นเลยอืม
ให้เก
เอาไงดีวะเอาไงดีวะเอาไงดีวะ
เอาไงดีเอาไงดีตอนนี้นะปัญหาหลักๆของเรานะก็คือ
ยิงไกลยิงยากมาก
มันไม่สามารถตีขาได้แล้วเหลี่ยมมันก็แทงเข้าไปไม่ได้ขยับไปคีบทำทุกวิธีทางก็ไม่ได้
ใช่ เอาไม่ได้
อ่ะตอนนี้นะจะเอายังไงต่อครับคุณชาร์ป
เอาเลย หืม สโลปแล้วอืม อื
<laughs> เอาอีกแล้วเหรอ
ม อืมอืม
ตอนนี้มีอยู่สองทางเลือกนะ
อืม
จะไปต่อหรือพอแค่นี้
เลยสุดท้ายเนี่ยลองไปสักนิดนึงสิแล้วก็ลงไป
อืม
อืมอืม
มันก็จะตกแล้วเนาะ
ใช่ถ้ามันกดได้อะแล้ว
เออ
อืม
สุดท้ายนะครับก็ไปแลกกันได้นะครับทุกคน
อ่า ไม่เข้า
โอ้ ไม่เข้าครับ
แต่สุดท้าย
เหรียญสุดท้ายคืออะไร
ไป จับ
ไม่สู้แล้ว
เลิกไม่สู้
ที เค โอ นะครับทุกคน เรียบร้อยครับอาจารย์ชาร์ปนะครับยอมแพ้นะครับ ที เค โอ งั้นผมผมขอเข้าเลยนะ
เอาพี่วาฬเล่น
<laughs> หัวร้อนแล้ว
ลองดู
งั้น ที เค โอ นะ ที เค โอนะโอเคครับพี่เขายอมแพ้แล้วครับพี่
อ่า
เรียบร้อยครับ ตอนนี้นะครับพี่ชาร์ปไปเล่นฝั่งนู้นแล้วครับอ่ะโอเคบอกท่านผู้ชมก่อนตอนนี้เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้า
ตัวนี้นะฝันสลายกันนะทุกคนก็ฝึกซ้อมกันต่อไปนะสำหรับตู้ใหม่นี้อ่อนซ้อมนะก็อาจจะขอโทษด้วยเนาะอ่าขอโทษขอโทษทีด้วยขอโทษทีด้วยขอโทษครับที่ทำให้ฝันสลายกันนะ
ครับผม ใช่ ครับ ทำไมซ้อม ขอโทษครับขอโทษครับ ใช่
อ่าโอเคโอเคโอเคอ่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเราจะแทงกล่องโมเดลนะเป็นไงสมใจไหม
ครับผม สมใจเลย
<laughs>